ร่วมจัดไปโดยการบินไทย
กลับสู่เบรกที่ 4 ค่ะ กับรายการแชมป์จัดไป ทำไมดาราเพื่อนน้อยคะพี่แชมป์
คือจริงๆเนี่ยคนมักจะคิดว่าคนมีชื่อเสียงเนี่ยดีมาก
อืม
มันมีมุมดีมากๆนะครับ
ค่ะ
แล้วมันก็มีมุมที่แบบไม่ค่อยดีเหมือนกัน
อืม
อย่างพวกดาราตลกเนี่ย เห็นไหมฮะ
ฮ่าฮ่า
ใช่
ตลก
ดาราตลกเนี่ย แม้กระทั่งคุณโน้ตอุดมเนี่ยหรือหลายหลายคนเนี่ยบางครั้งเครียดนะ
ค่ะ นึกมุกไม่ออกอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่อันนั้นส่วนหนึ่งแต่บางครั้งสมมติเวลาขึ้นลิฟต์อ้าวโน้ต เฮ้ยเล่นตลกให้ดูหน่อยดิอ้าว
เอา
มี
บางคนเขาก็
บางคนก็อ้าวโอ้ ทีวีดูดิตัวจริงแย่นะ <laughs> ไปละ
ใช่
มี
เยอะค่ะ
บางครั้ง
แค่เดียว
เจอผมเฮ้ย แชมป์ คืนนี้เล่นบอลคู่ไหนดีครับ
อืม ถามเรื่องพนันบอล
ถามเรื่องพนันบอล
อืม
ฉะนั้น ผมก็จะตอบกลับไปครับว่า ผมไม่เล่น
อืม
นี่การพนันเป็นสิ่งไม่ดี
แมนมาก อืม
ถ้าไม่เชื่อพนันกับผมได้
ฮะ
พูดเลย
เดี๋ยว
มันเป็นมุกไม่ดีไม่ดีเรื่องพนันเนี่ยผมพูดตรงนี้เลยเพราะว่าเรามีน้องๆเยาวชนดูอยู่น้องๆครับดูผมให้ดีทุกคนเนี่ย
อ๋อเป็นมุก ค่ะ
ชอบมาถามผมเหลือเกินว่าต้องเล่นคู่ไหน
ใช่ได้ยินบ่อยมากเลย
ผมก็จะตอบว่าถ้าเกิดผมรู้เนี่ยป่านนี้ผมไม่ต้องมาเป็นพิธีกรแล้วครับ
เออก็จริง
ผมไม่ใช่ คืออย่างนี้ สั้นๆง่ายๆโดนๆนะครับ นักฟุตบอลที่ได้เงินเดือนเป็นร้อยล้าน
ค่ะ
ผู้จัดการทีมที่ฟันค่าเหนื่อยเป็นพันล้าน
อืม
ก่อนแข่งนะครับขอโทษนะครับ
ค่ะ
มันยังไม่รู้เลยครับว่าสกอร์นี่จะจบยังไง
ก็ใช่อะสิ
นั่นคือบุคคลที่รู้ตื้นลึกหนาบางที่สุด
อืม
รวยที่สุดมันยังไม่รู้เลยว่ามันจะออกมายังไง
ก็ใช่
แล้วพวกคุณหรือผม
เป็นใคร
ที่ จ่ายตังค์ 20-30 บาทซื้อหนังสือพิมพ์
ใช่
เงินเดือนน้อยกว่าเขาประมาณ100 เท่าเนี่ย กูจะไปรู้ดีกว่าเขาได้ยังไง
ส่วนใหญ่ก็โดนกินเนี่ยค่ะ
ก็ผมจะบอกไงครับมีแต่คนจนลงจากการพนัน
อืม
และบ่อนสวยขึ้นเรื่อยๆก็เงินของพวกคุณที่ไปเล่น
โอ้โห
ไม่มีใครรวยจากการพนันครับอันนี้เชื่อผมครับ
ค่ะ
ผมเห็นคน ล้ม
เยอะแล้วนะ
เขาบอกรวยแค่ไหนก็ไม่พอถ้าคุณติดการพนัน
การพนันจริง
แล้วจนแค่ไหนก็ไม่เป็นไรถ้าคุณไม่ติดการพนัน
อืม
นะอันนี้เป็นเรื่องที่อยู่ในใจนะครับเลิกมาถามได้แล้วนะฮะว่าจะต้องเล่นคู่ไหน
บ่อยมากบ่อย
เจอทุกวันอ่ะมาคุยกันถึงเรื่องของดาราเนี่ยลำบาก
ค่ะที่บอกว่าทำไมเพื่อนน้อย
ทุกคนมีค่าตัวหมดอย่างคุณไปเดินแบบก็มีค่าตัวผมไปโชว์ตัวไปเป็นพิธีกรก็มีค่าตัว
นี่ อืม
นะครับแต่ปัญหามันจะเกิดครับเมื่อเพื่อนคุณเมื่อคนใกล้ตัวคุณ
อืม
อยากที่จะเชิญคุณไปงาน เคยเจอคำถามยังไงบ้างเคยเจอคนสนิทเชิญไปงานไหม
มีก็บอกช่วยๆกันหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ย
คำว่าช่วยช่วยกันหน่อยหมายความว่าไงครับ
ก็เหมือนก็ลดราคาให้เราหน่อยนะ
ลดราคาให้หน่อยนะ
ประมาณนั้นแต่เราก็รู้
หรือ แล้วมีการบอกว่าไปฟรีเคยมีคนกล้าไหม
โอ้ยมี
เขาพูดยังไง
เออไปช่วยได้ไหมเพราะว่าเราก็เคยช่วยอันนี้เธอมานะ
ช่วยอะไรครับให้ลอกกันบ้านเหรอครับ
มี ไม่ใช่บางทีก็เป็นเรื่องงานอื่นๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่แหละครับพอบอกช่วยช่วยกันหน่อยเนี่ย
เราก็รู้สึกเกรงใจบ้างนะพี่แชมป์
พอคำว่าช่วยช่วยกันหน่อยเนี่ยบางครั้ง มันประเมินไม่ถูกไงครับว่าช่วยกันควรช่วยกันมากแค่ไหน
ประมาณไหน
แล้วไอ้ช่วยช่วยกันหน่อยเนี่ยทำให้ดาราเสียเพื่อนทะเลาะกับเพื่อน
ไปเยอะแล้วนะ
วันนี้มีทางออกให้ ทั้ง เพื่อน ทั้งศิลปิน เหตุเกิดจากนักร้องคนนี้ฮะ
ค่ะ
เบนชลาทิศ
เบนชลาทิศมีเพื่อนที่ไม่สนิทเชิญไปโชว์ตัวในงานแต่งของน้องสาวเบนก็เลยบอกโอเคจัดไปลดให้ 30,000 แต่คุณเพื่อนไม่พอใจบอกดังก็ไม่ดังน้ำใจก็ไม่มีพี่เบนก็เลยโพสต์ใน Facebook ระบายความในใจแบบจัดเต็มจัดไปโดยเปรียบตัวเองเหมือนเป็นร้านขายทองเตรียมฟังนะพูดถึงเรื่องเพื่อนจากตอนม.ต้นที่ไม่ได้สนิทสนมลองคิดดูถ้าเกิดเรามีน้องสาวแล้ววันหนึ่งน้องเราจะแต่งงานเรารู้ว่าเพื่อนเราเปิดร้านทองเราก็คงไม่ไปบอกเพื่อนคนนั้นว่าเฮ้ยเพื่อนน้องสาวเราจะแต่งงานขอทองฟรีๆมาเป็นของขวัญแต่งงานให้เราหน่อยสิเราคงไปอุดหนุนเพื่อนถ้าเพื่อนจะมีส่วนลดให้ก็ถือเป็นน้ำใจที่มีให้กันแต่เราคงจะไม่หน้าหนาถึงขั้นต่อราคาทุนเพื่อนหรือขอลดราคา 50% เพราะมันเสียมารยาทนะแล้วยิ่งถ้าเพื่อนมีส่วนลดให้แล้วแต่เราคิดว่าลดน้อยเกินไปไม่คุ้มค่าซื้อไม่ไหวเราก็ควรขอบใจเพื่อนคนนั้นเขานะเพราะอย่างน้อยเนี่ยเขาก็เสนอน้ำใจมาให้เราจะไม่เที่ยวไปบอกกับใครต่อใครว่าร้านทองของเพื่อนเราก็งั้นๆแหละฉันมีปัญญาฉันจะไปซื้อที่ไหนก็ได้จะซื้อแพงกว่าร้านดังกว่าร้านดีกว่าอุตส่าห์รู้จักกันลดให้นิดเดียวเพื่อนอะไรไม่มีน้ำใจให้เพื่อนแค่นี้ก็ให้กันไม่ได้ สำหรับเบนนะบอกตรงๆมันตลกคุณติดต่อผมไปร้องงานแต่งของน้องผมลดให้ 30,000 จากราคาโชว์ปกติค่าใช้จ่ายผมนักดนตรีผมทุกคนคนละ 6,000 คนดูแลเครื่องเสียงอีก 6,000 ช่างเทคนิคอีก 3 คนค่ารถตู้ค่าวงค่ารถเครื่องดนตรีค่าคนดูแลผมยอมลดกำไรตัวเอง 30,000 แต่สิ่งที่ผมได้กลับมาคือคุณเล่นไปบอกกับใครต่อใครว่าผมไม่มีน้ำใจโอเคผมจะจำไว้เพื่อน ผมเองก็อยากรู้นี่ไม่เกี่ยวกับเรื่องรวยจนนะผมไม่สนใจผมไม่เคยไปแบมือขอเงินคุณแต่คุณมันนิสัยไม่ดีจากผมนักร้องที่ไม่ดังแถมยังไม่มีน้ำใจ คือเรื่องแบบนี้นะครับเข้าใจได้ทั้งสองฝั่งคุณเพื่อนก็อาจจะไม่รู้ว่าการลดราคา 30,000 ในวงการนั้นถือว่าเยอะคุณเบนก็คงไม่อยากไปทำงานร้องเพลงแล้วขาดทุนเรื่องแบบนี้ก็แก้ง่ายๆครับ 1. ถามงบว่าเพื่อนสบายใจถ้าน้อยก็ร้องน้อยเอาแบบสบายใจทั้งคู่หรือผมโจโจ้ขอแนะนำว่า งานคนสนิทไม่รับเลย บอกว่าเจ็บคอ <laughs> อย่างนี้ก็ได้ไปร่วมงานใส่ซอง1,000ไม่ต้องร้องสักเพลงเนี่ยไม่แน่นะฮะทางเจ้าภาพอาจจะรักยิ่งกว่า
พี่แชมป์เราก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายเนาะ
คือเราเข้าใจทั้งคู่คือศิลปินเนี่ยเคยทำงานกับบริษัทมืออาชีพที่จ้างเขารู้ว่าเรทเขาเป็นยังไง
ค่ะ ถูก
ในขณะเดียวกันคนธรรมดาเขาก็ไม่เคยจ้างศิลปินอาชีพเขาก็เลยไม่รู้ว่าเรทจริงๆมันเป็นยังไง
เขาไม่รู้ ยังไง
ฉะนั้นก็ต้อง ผมว่าสุดท้ายเนี่ย
คุยกันดีกว่า
ในการคุยกับเพื่อนทำยังไงก็ได้ครับจะร่วมงานหรือไม่ร่วมแต่ความสัมพันธ์ต้องไม่แตก
อืม
คือถ้าเกิดจะร่วมงานทีนึงแล้วเลิกคบกันไป
ไม่ดีไม่ดี
สู้ไปร่วมงานกันหรือไม่ไปกันแล้วยังกินข้าวกันได้ชีวิตมันสั้นเกินกว่าจะมีเรื่องกันเรื่อง
ดีกว่า นิดเดียว
หยุมหยิมอะ แต่สิ่งที่ผมขอบอก
ค่ะ
ที่ไปอ่านมา เราต้องให้ประโยชน์กับคนที่มีน้อยกว่า
อืม
มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งส่งไลน์มาให้ผมกระแทกใจมาก เขาบอกว่า
ทำไมคะ
เวลาคุณไปกินกาแฟบางเจ้าที่เจ้าละ ราคาเป็นร้อยเนี่ย
เออ
คุณเคยต่อราคาไหม
ปุ๋ยก็มันตั้งค่ะใครไปต่อ
ไม่มีใครกล้าต่อถูกไหมแต่แล้วทำไม
ใช่
เวลาคุณไปเดินแถวสยามคุณไปเดินข้างถนนเห็นแม่ค้าตัวดำมาก
พี่ลดให้หน่อยได้ไหมคะ
ตัวดำมากทำงานมาทั้งวันขายน้ำมะพร้าวขายมะม่วงขายเงาะขายไม้กวาด คุณเคยเห็นใครไม่ต่อราคาไหม
ไม่ จริง
คุณผู้ชม
เออทำไมเนาะ
บริษัทที่มันรวยอยู่แล้วคิดแพงอยู่แล้ว
เออ
คุณกับไม่ต่อ แต่คนที่มันจนอยู่
ถ้าเราไปต่อเขาก็ไม่ให้เราซื้ออ่ะ
คุณน่ะไม่ต่อไปคิดกันเองครับ
อืมจริงจริงจริง
ไปคิดกัน
อืม งั้นเราจะไม่กินแล้ว
เอ้ย
เอาไม่ใช่ไม่ใช่
กินได้กินได้แต่ลองดูลองคิดดู
อืม
นะครับ ช่วงหน้า
ช่วงหน้าค่ะนี่เลยกับนักมวยที่พูดตรงมาก
ปกติมวยเนี่ยชกกันแรงแล้วแต่ครั้งนี้นักมวยวิจารณ์
ใช่
แรงยิ่งกว่า
แรง
โดนชกเข้ากะโหลกสมจิตจงจอหอ จัดไปช่วงหน้า เต็มๆ คือไอ้ไฟหยุดโลกอะไรก็ว่ากันไปที่บอกว่าดีที่สุดใน100
อ๋อ
ปีที่ฟลอยด์เมย์เวเดอร์นักชกที่ไม่เคยแพ้ใคร
ครับ
กับนักชกฟิลิปปินส์แมนนี่ปาเกียวที่บอกกันว่าโอ้โหชกสนุกเอาใจ
อือฮึ
คือควรจะแลกหมัดกันมากกว่านี้
ควรจะต่อยให้
พี่บอกว่าต่อยเหมือนหมากัดกัน
เหมือนเลย
เอาหมากัดกันมันกัดยังไง
อ้าวไอ้ปลาเกียวกัดจะกัดปุ๊บปุ๊บพอไอ้นั่นเจ็บผ่อน